さあサラ
ซาร่าโยกแล้วปั่นลูกนี้ฉลับอีกมงชงมา บัปเป้ปั่นข้ามหัวไปโอ้โหชนคานอีก
これをカットします。
เมสซี่โยกแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้ชนเสาอีกอะไรวะเฮ้ยเปิดเลยแล้วกันเปิดมองบ้างเอ็มบัปเป้
選手交代で流れを引き寄せたいですね。
อาแลน ซ้ำเออโอเคสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์เนย์มาร์ Miracle หรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์นะครับตั้งแต่ผมเล่น ไอ ดี ไก่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไก่เบคแฮมไก่เมสซี่และล่าสุดคือไก่โรนัลโดเนี่ย คือถามว่าเล่นไก่เนย์มาร์อยู่หรือเปล่าเล่นอยู่ครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะแต่ว่าเข้ามาเก็บอีเวนต์เสมอนะครับผมแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาก <laughs> นี่นี่เข้ามาเก็บอีเวนต์เสมอนะครับดูครับดูครับแต่ว่ามันบางทีมันต้องนอนเล่นเนี่ยมันนอนเล่นมันก็ไม่ได้สะดวกอัดคลิปได้ป่ะนี่ login นะครับผมห้าสิบทอง Japanese Cup ห้าสิบทอง เก็บเสมอนะครับอืมตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ทองแล้วนะครับแล้วจริงๆตอนแรกอ่ะผมตั้งใจที่จะทำคลิปนี้เนี่ยเป็นการเข้ามาเคลียร์อีเวนต์ให้หมดแล้วก็เก็บทองที่เหลือให้หมดนะครับแต่ว่ามันไปติดอยู่ภารกิจหนึ่งนะ Objective หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมมีเวลาอีกสามวันพฤหัสบดีนี้หมดเขตนะครับสำหรับ Festive Season เอ่อ Festive Campaign ที่เป็นรูปเมสซี่นะครับผมเนี่ยผมจะเข้ามาเก็บทองตรงนี้ให้ครบอีกหนึ่งร้อยทองใช่ปะมันขาดอยู่อีกสองภารกิจย่อยนะครับแปดทับสิบอยู่ก็คือขาดอีกสองนะครับผมมันก็ต้องเข้าไปเล่น Event Match นะครับก็คือเข้าไปเล่นชนะสองแมตช์นะชนะไปแล้วแมตช์หนึ่งนะครับอ่ะกดรับเลยเนี่ย อันนี้ทำประตูในโหมด ทัวร์อีเวนต์นะครับกับบอทนะเข้าไปเล่นแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเข้าไปเล่นหมดแล้วนะครับกดรับให้หมดเลยแล้วก็ได้ห้าสิบทองไปแล้วนะครับปึ๊บแต่ผมต้องการอีกห้าสิบทองตรงนี้นะฮะผมต้องเลือกระหว่างการเข้าไปยิงประตูใน rank นะครับผมนี่ League Phase นะครับผมกับ Challenge Event นะครับผมอีกสองครั้งชนะอีกสองครั้งนะครับถ้าเข้าไปเล่นใน rank เนี่ยก็ยิงอีกสี่ประตูเนาะจะได้ครบสองภารกิจย่อยใช่ไหมฮะเออผมก็เข้าไปเล่นแล้วนะครับผมแล้วคือถ้าตั้งแต่ผมมีหลาย ไอ ดี อย่างที่ผมบอกอะผมไม่มีเวลาปั่น rank เลยนะครับจะเข้ามาเล่น ranking ก็ต่อเมื่อเข้ามาทำ Objective แบบนี้เลยครับผมก็เลยค้างๆไว้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เล่น rank เลยนะครับแต่มัน reset rank แล้วมันอยู่ Division ห้าได้ไงไม่รู้มันมันจะตกไปตกมานะครับก็เข้าไปเล่นแล้วสามแมตช์นะครับกะกะว่านอนเล่นชิวๆไงนอนเล่นชิวๆยิงแค่สี่ประตูอะใช่ป่ะสี่ประตูเต็มที่ก็น่าจะสองแมตช์ได้แล้วมั้งแต่กลายเป็นว่าคุณดูดิผมเล่นไปแล้วสามแมตช์เสมอรวด ศูนย์ศูนย์ ทุกนัดโถ คือไม่ได้ตั้งใจจะมาปั่น rank ปั้น rank จะขึ้นดีหนึ่งอะไรนะรอบนี้คือมันหมดความท้าทายไปแล้วมันขึ้นดิวิชั่นหนึ่งไปรอบหนึ่งก็คือไม่ไม่ได้ปั่น rank เลยนะฮะคือเข้ามา Objective เพราะเข้ามาเก็บทองแค่นั้นแหละครับผมมาเก็บอีเวนต์ Objective นะฮะแต่ว่ายิงประตูไม่ได้คือถ้าแพ้แล้วยิงประตูได้ยังดีกว่าเสมอหรือว่า เสมอศูนย์ศูนย์ในแบบนี้มันยิงประตูไม่ได้ใช่ปะดูดิเล่นไปสามแมตช์ชิวๆ กะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะแต่ว่าโอกาสเยอะแต่ยิงไม่ได้ โอ้วันที่เราเท้าบอดนะเราก็ต้องบอดต่อไปป่ะ <laughs> สามแมตช์อ่ะเดี๋ยวผมขอสี่ประตูนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเล่นกี่แมตช์นะครับผม เอ่อใช้ทีมหลักได้นะครับถือว่าผ่อนคลายไปนะครับถ้าเล่นในแรงเนาะโอเคไปลุย
A few moments later.
この時間はバルセロナ対ポート、こちらをご覧いただきます。素晴らしい熱気に包まれたスタジアム。このサポーターの後押しを受け、両チーム
เฮ้ยมีช่องแล้วครับ
ゲームに挑みます。
อีกช่องหนึ่งช่องนี้แล้วก็ยิงโอ้โห เฮ้ยยิงได้เฉยเมื่อกี้นอนเล่นสามแมตช์แบบ งงเงียมากยิงไม่เข้าเลยโอกาสเยอะแต่ยิงไม่เข้านี่คือเทแรกได้เลยหนึ่งลูกครับ
前半開始早々です。
キックオフのいい流れから
ผมต้องการแค่สี่ประตูนะครับ
得点まで結びつけましたね。
ถ้า ยิงได้สี่ลูกในหนึ่งแมตช์ก็จบเลยนะครับ จริงๆผมไม่ต้องการชนะหรืออะไรด้วยนะ
ムバッペ、今のは北澤さん、うまく相手のチェックを外して自分の位置でボールを受けましたね。
ผมต้องการให้ยิงประตูได้แค่นั้นนะครับอ้าวหลุดอีกเว้ยเฮ้ย รอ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 นี่รอ
そうですね。
turn เข้ามาแล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โห
シュート、デヘア、
これはいいセーブです。いいボールですよ。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ็คหลุดว่ะ
ペドリ、自分で行く。
เปดี้ เปดี้เอาไงเปดี้เปดี้เปิดเหรอเปิดเลียดเหรอเอ้ยมุมแคบ
デパウル、デヘア、
ผมยังใช้ เด เคอาร์ อยู่นะ
しかしこれよく止め、ルーベン・ディアス、
โอ้ยไปส่งให้เขาทำไม
このボールをカットします。チャンス、
เฮ้ย
シュート、
แต่จริงเราไม่ต้องอะไรมากนะ
これは素晴らしい反応でした。
เสียประตูก็เสียไปเราแค่ต้องการ
キーパーよく止めましたよね。
ได้สี่ประตูพอครับ
素晴らしいですね。
これは合いません。デパウルから左へ、ブルーノ・フェルナンデスへ、
โอ้ย ให้ตัวตามตัวตาม เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรให้เขาให้เขา
シュート、きた、追いついた。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ポート、ここで追いつきました。
เฮ้ยโดนแล้วว่ะ
ハイレベルな選手が
シュート、
เซฟไว้ซุปเปอร์ควักของ
うーん、低く丁寧に。
เดเคอาร์
Van Perisic.
フォーデン、
Number forty-seven,
ไปแล้วครับโอเค
さあつながるか。
Phil Foden.
สี่ต่อสองโอ้โห
ボールはネイマールへ、抜けてくる、
twenty-one,
抜ければチャンス。
Rafael Leao.
さあペリシッチ、
ซ้ายเปริสิตเปริสิตไม่ยิง
インターセプト。
ポートとしてはチャンス作ったんですけどもね、流れは来てますから
ไป
得点につなげたいですよね。
ไป
スルーパスを狙う。さあチャンス。
เทิร์นกลับมา
さあコーナーキック。
มุมนี้ต้องเท้าซ้ายของเปริซิสครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ super sub ทำงานหน่อยครับจุดนัดพบที่ทางช้างเผือกโอ้ย ติดแซฟอีก
ここは裏へのスルーパス。
いいボールだ。
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
デリフト、このボールをカットします。裏へ届くか、
จานไม่เป่าอีก
アントニーへ。
ไม่เป่าให้เขาได้เปิดอีกโถเอ้ย
ここで笛です。
ยิงได้ลูกเดียวตอนเริ่มเกมแล้วก็เงียบเลย
いち。
โอ้
両者譲らず引き分けで試合を終えます。
คือถ้าถ้าเสมอหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะแพ้สักสี่สามหรือสามสองยังดีกว่าอีก โอ้ย ไปต่อครับได้มาลูกเดียวเองอีกสามลูก
A few moments later.
このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
โอ้จ่ายแบบนี้โถเอ้ย
どうぞよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
ไอ้น้องเอ๋ย ก็เสร็จเขาสิครับอย่างเงี้ย
さあご覧のようにゲームは
เสร็จเขาสิครับอย่างเงี้ยเกือบไปล่ะ โถเอ้ย
ボールを奪ってしっかりフィニッシュまで持ち込んでいきました。
ยืนห่างๆอยู่ดีๆไป วิ่งหาตัวประกบเฉยเลยตอนจ่าย
積極的に前からプレスをかけていったことによってね、ファインセーブですよね。
มันเล่นเสี่ยงจังวะกองหลัง
渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。
ไป
スペースを使う。
บัปเป้ใช้ความเร็วหน่อยเพื่อน ช่องนี้ครับ
スペースを狙う。ボールはネイマールへ。
お、いいですね。
เปิดลูกนี้ครับโขกบ้างเด้เลวัน
ネイマールからレバンドフスキ。なんと止めた。ネイマールへ。さあサラ。
ซาร่าโยกแล้วปั่นลูกนี้ฉลับอีกมงชงมา
これをカットします。
บัปเป้ปั่นข้ามหัวไปหูชนคานอีก เมสซี่โยกแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้ชนเสาอีกอะไรวะเฮ้ย เปิดเลยแล้วกันเปิดมงบ้างเอ็มบัปเป้
ここはクロス。ゾマ、ここは抑えました。
โอ้ เท้าบอดจริงๆ
バルセロナとしてはフィニッシュまでいけてますからね。流れはいいんじゃないですかね。こっちが入ってますからね。
เอาคืนมา ธงมีเปล่า
スルーパスを狙う。さあチャンス。
ธงไม่มีขอนิ่มๆติดเซฟอีก
シュート。キーパーセーブ。さあこぼれた。
โอ้ย อะไรวะมันจะมายากเย็นอย่างนี้วะเนี่ย
ここは必死の守備を見せます。
いや、
Salah.
どう
Number
ทีเด็ดลูกเตะมุม
蹴ってくるのか見ものでしょうね。
บางดี
Number twenty.
บางดีฮาแลนด์กระโดดถีบโอ้
オビエドはここクリア
ย
Number thirteen,
で難を逃れます。
Messi. Number forty-one, Rice.
พินพ อยต์เปิดเข้ามา
Coming on the field,
ゾマ、しっかりと抑えました。
Erling Haaland.
うん、残り時間少ないですからね。
Number seventeen, Cristiano Ronaldo.
この状況での戦い方、
Number seven,
どうしますかね。
number
เอาละ <laughs> หมดเวลาเฉย
うーん、そしてここで試合終了。
ศูนย์ศูนย์นี่แล้ว
勝敗決することはできませんでした。
อะไรวะเฮ้ย
ゼロ対ゼロ。両チームゴールネットを揺らせず、
อะไรวะ
引き分けで試合を終えます。
ห้าแมตช์เสมอรวดครับทุกคน คือต้องการประตูนะไม่ต้องการชัยชนะเลย ดูดิ ยิงได้ลูกเดียว อะไรวะน้า
浮き球を狙う。どうだ、シュート、先制。ムバッペ、ムバッペから左へ。
เฮ้ย เสียง่ายๆวะ โอ้ยจ่ายย้อนไปย้อนมามันเสียบอลง่ายๆอย่างวะเฮ้ย
裏へのスルーパス。シュート、
โอ้
シュート、リーベルプレート。
เราไม่ได้มาเอาชนะเราจะเอาประตู
さあリーベルプレート、得点を重ねに対ゼロという展開。
リーベルプレートとしてはイメージ通りの展開じゃないですかね。
ใช่ป่ะเป้ ใช่เปล่าเน่เน่
これで余裕を持ってプレーできますし、チームにとっても重要なゴールになって。
ขอบคุณขอหนึ่งลูกได้ปะเล่าโอ้โหยังมาติดบล็อกอีกเฮ้ยมันยากเย็นจังวะยิง
デブライ見守っています。今夜の現地ですが、天候は晴れ、コンディション良好の中迎えるゲームです。
ขอหนึ่งประตูง่ายๆได้ป่ะ ของง่ายๆได้ป่ะ ง่ายๆป่ะเออ ง่ายๆอย่างนี้บ้างดิอีกสองประตูครับ
開始早々。メッシ、
ไปซาร่าไป
メッシからサラ、サラ、
ให้เมสซี่
メッシ、
สวย
危ないシーンでしたがクリアの対応。メッシ、
ไป
さあ左サイドへ。
ลูกนี้ต้องได้นะครับ
メッシからネイマール、
โอ้โหจ่ายตัวใกล้ทำไมผู้จ่ายเมสซี่ข้างในผู้จ่าย
使う。ディフェンスこれを読んでいた。
บัปเป้อยู่กุศาห์กดแรงๆ เปิดด้วยขวา
Two added minutes has been
上げてくる、どうだ。
เอ็มบัปเป้เน่เน่
indicated.
これは合いません。後半に向かいます。あ、止めてきた。
โดน
来た、どうだ。
จะยิงก็ยิงไปขอผมยิงบ้าง
ボルト。
ถ้าวันไหนที่หงุดหงิดเล่นนะครับแนะนำให้เลิกเล่นก่อนค่อยเล่นต่อ
A few moments later.
อ่ะผมกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เล่นแล้วหงุดหงิดนะครับเวลาเราแบบหงุดหงิดหรือว่าเบอร์เบอร์หรืออารมณ์ไม่ดีหรือว่าง่วงๆนะครับแนะนำให้พักก่อนนะครับเราจะเล่นฟอร์มไม่ดียิ่งเล่นยิ่งแพ้ยิ่งเล่นยิ่งจะทำให้เราอารมณ์เสียไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็พักหน่อยเมื่อกี้ผมไปพักมาแล้วก็พอพักเสร็จปุ๊บนอนเล่นนะครับนอนเล่นนอนแบบสบายๆไม่ได้อัดคลิปนะอ่าจบแล้วนะครับผมเข้าไปเล่นเมื่อกี้นี้จบแล้วนะครับแล้วก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทองเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเราต้องอารมณ์เย็นๆนิดนึงครับนี่เล่นจบแล้วนะครับผมไปยิงในลีกเพิ่มนะครับแล้วก็เหลืออีกด่านหนึ่งใช่ไหมอ้าวเฮ้ยมันเหลืออีกหนึ่งประตูเหรอเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้เขากดยอมแพ้มันก็เลยไม่ได้นับประตูเหรออะไรวะเมื่อกี้ผมยิง สามหนึ่ง นะนัดสุดท้ายอ่ะแล้วเขากดยอมแพ้ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะดูในประวัตินะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมยิงไปห้าประตูแล้วนัดสุดท้ายนี้เขากดยอมแพ้มันไม่นับเหรอเนี่ยเหลืออีกลูกหนึ่งบ้าบออะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไปเก็บ challenge event ด้วยนะครับหนึ่งแมตช์เนี่ยไปเก็บทองตรงข้างนอกด้วยอะครับเนี่ยไปเก็บทองตรง Spanish Cup มาอีกห้าสิบทองนะครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับใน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  ranking นะเออแต่งงตรงที่ว่าทำไมมันไม่นับวะเฮ้ยต้องไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งเหรอไม่ใช่อีกแมตช์หนึ่งต้องไปยิงอีกลูกหนึ่งเหรอโถ่เอ้ย
じタイミングで動いてきます。
Number seven,
そうですね。負けるわけにはいきませんからね。選手交代で流れを引き
Mbappe. Number twenty-nine,
上
ฮา
寄せたいですよね。
げてくる、どうなるか。
แลนด์
頭
ซ้ำเออโอเค
こぼれたところ先制、バルセロナ。
ต้องให้ตัว super sub
カゼミーロ、
เออ
主審笛を口に加えて今試合終了です。
จบสักทีโอ้โห
いち対ゼロ、
กว่าจะได้มาแต่ละทองแต่ละบาท
バルセロナ、プレッシャーをはねのけ残留決定です。
สายฟรีนี่มัน challenge จริงๆนะครับทุกคน โอ้โหแล้วดูแล้วเดี๋ยวดูตอนใช้ดิใช้แป๊บเดียวสามวินาทีกดปุ๊บ นะแต่กว่าจะได้มาทีละห้าสิบ ห้าสิบนี่คือสู้ด้วยอารมณ์บ้างอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ ranking ผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะโอ้ได้สักทีนึงเถอะเออต้องบริหารเวลาจัดการเวลาแล้วยิ่งเล่นหลาย ไอ ดี เดี๋ยวผมเล่น ไอ ดี เนมาเสร็จแต่ผมต้องไปเล่น ไอ ดี อื่นอีกนะต้องต้องให้ใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมก็ได้ทองมาสมหวังดังปรารถนากว่าจะได้โธ่เอ้ย หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าลูมินิเก้จะมาตอนไหนนะครับผมอาจจะล่อ <laughs> ล่าล่าลูมินิเก้นี่แหละนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวปิดท้ายทิ้งท้ายด้วยการสุ่ม Player of the Week การ์ดเขียวเหมือนผมยังไม่ได้เปิดนะครับ เออลืมเลยเนี่ย แต่ถามว่าอยากได้ตัวไหนในการ์ดเขียวไหมก็ไม่เชิงเนาะไม่เชิงว่าอยากได้ตัวไหนนะครับเพราะว่า ไอดีไก่นี้มาก็มีตัวดีๆเยอะแล้วนะครับแต่ก็ถ้าได้เอ็มบัปเป้ร่างปีกมาก็จะดีนะตอนนี้ผมก็มีทั้งร่างกองหน้าร่างกองหน้าก็มีร่าง ซี เอฟ ก็มีนะร่าง hole player ที่ใช้อยู่เมื่อกี้ก็มีนะครับแล้วอันนี้ร่างปีกนะเป็น winger นะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้เอ็มบัปเป้หรือเปล่าแต่โอกาสน้อยมากครับหนึ่งในสามสิบสามนะครับไปลุย หรือจะเป็นคนอื่นก็ได้ที่แบบเอาไปใช้งานได้อะเนาะ เออบริหารเวลาบริหารอารมณ์นะฮะเล่นเกมคลายเครียดไม่ได้เกมเล่นไม่ได้เล่นเกมให้เครียดใช่ไหมเสื้อแดงๆมาไม่ใช่บัปเป้แล้วล่ะ ดาวินเฮ้ยได้ดาวินมาว่า เฮ้ยดาวินมาก็ดีแต่แถวบนมาก็ดีครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
I've changed for the better this time.
ไป
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.